โอ้พยายามยิงไกลนะฮะ ยังรับได้ครับผู้รักษาประตูนะ มาดูครับเกมของ Black Devil ครับหลังจากพักดื่มน้ำแก้เกมนะฮะ จะเจาะสามชาติยังไงครับการครองบอลถือว่าครองบอลได้ดีเลยทีเดียวนะแต่อยู่ที่จังหวะจบครับยังจบไม่ได้ครับในครึ่งแรกครับ ครับแล้วหลุดมาทางซ้ายจังหวะนี้ครับปล่อยที่หมายเลข4ครับล็อกหลบมาพยายามจะถึงเส้นหลังนะฮะแม่แต่ลูกนี้แรงเกินไปครับออกหลังไป เป็นลูกต้องเตะขึ้นมานะของสามชา วันนี้ถ้าสามชานะเก็บ3คะแนนได้จะ ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็รอลุ้นคู่ที่2ครับคู่ที่2นี่เป็นรีสตาร์ทจะเจอกับบางกอกไกนะฮะ ตอนนี้จ่าฝูงก็ยังเป็นรีสตาร์ทอยู่นะฮะแต่ว่าจะแข่งมากกว่าทางด้านของสามชาอยู่1นัดนะครับ พยายามลูกนี้ยังไง โดนอยู่สอง <laughs> ลุมกินโต๊ะเลยครับ พอคืนมาของสามชาโอ้โหจ่ายลูกนี้กับโดนตัดครับ แต่ยังทางขวาได้สวยครับทางด้านของสามชา สามชา มาที่เจ้าวุฒิไม่ผ่านครับ สับขาหลอกมาพยายามจะแต่งเข้าในแล้วแทงมาทางซ้ายจังหวะนี้ถึงเส้นหลังบนเข้าตรงกลาง โดยประกบอยู่สองครับกลับไปเองเปิดมายังติดครับ แล้ว เอาเป็นลูกทุ่มครับของ แบล็คเดวิลทุ่มมา โอ้แล้วจังหวะนี้ไปขวางนะฮะ ฟาวไป ผู้ตัดสินนี่ตาดีนะฮะเห็นเลยนะ ขวางจังหวะนี้ครับ แทงสนามเส้นขึ้นมายังไงครับ เจ้าวุฒิไม่ผ่าน ตัดขึ้นมาแทงมาคนเดียวเลยครับมาคนเดียว โอ้โหจังหวะเปิดนี่ติดครับแล้วไปดูเกมสวนกลับของสามชา เจ้าวุฒิมาแล้วยิงเลยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ไปฟังกีฬาค่ายลมเลยครับทางด้านของแบล็คเดวิลเปิดเข้ามาตรงกลางครับพยายามพลิกเข้าซ้ายลูกนี้กองหลังเข้ามาซ้อนอยู่2คนครับแล้วตัดบอลขึ้นมาทางซ้ายนี้โล่งเลยครับทางด้านของสามชาตรงกลางมาที่ศูนย์หน้าครับ พยายามจะวนเข้าในยังไม่ได้ครับจะ 1-2 มา ไม่ผ่านกองหลังครับของแบล็คเดวิลตัดได้ จะสวนกลับครับยังไงนะ ขึ้นทางขวา เข้าในแล้วเปิดมาลูกนี้ยิงโอ้โห super save เลยครับแม่จังหวะยิงนี่ต้องว่ายิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหถือว่าเป็นจังหวะโอกาสเน่งๆเลยครับทางด้านของ Black Devil ครับยังทำไม่ได้นะ ได้เป็นเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นนะ ทางขวาครับของ Black Devil ครับ เพื่อจะลุ้นตีเสมอนะฮะ ยิงแล้วก็ยังโหม่งทิ้งได้ครับ เตะมุมนะทางซ้าย เปิดมาเสาสอง ขอคืน เปิดฉลับต้องเตะทิ้งครับมาหาเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ หรือกันต่อครับของ Black Devil โอ้ในทางด้านของสามชานี้ก็ประกบติดเลยครับประกบติดลูกนี้ไปเตะด้านหลังครับ โดนทั้งคนทั้งบอลนะเข้าข้างหลังนะ เป็นฟรีคิกครับของ Black Devil ครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยครับระยะแบบนี้นะ บรรจง เล่นดีๆนี่มีโอกาสเลยครับ ฟรีคิกครับของ Black Devil ยิงไกลเลยครับโอ้โหพยายามจะโหม่งนะ ขึ้นโหม่งเป็นกองหลังครับที่โหม่งที่ออกหลังไปครับ เป็นลูกเตะมุมนะของ Black Devil ครับ พอสั้นๆมา พยายามสกัดขึ้นมาช่วงนี้เป็นช่วงบุกวันเวเลยครับทางด้านของ Black Devil ครับถือว่ารูปเกมมาดีเลยครับหลังจากพอเรือแก้เกมครับบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับเพื่อจะตีเสมอให้ได้ครับทางด้านของ Black Devil ครับ มาที่ศูนย์หน้านะฮะ โอ้ทางด้านของสามชาลงไปรับทั้งทีมเลยครับ จะเจาะยังไงครับทางด้านของ Black Devil ครับทางซ้ายค่อยๆเซตบอลกันขึ้นมาเปิดจังหวะเดียวยังมงได้ครับ เก่งกันมงอยู่ครับ เบียดกันมงอยู่ครับแม่ตามเสียงนกหวีดเลยครับ โมงขึ้นไปที่ผู้รักษาประตู โอ้ขึ้นเกมเข้าใส่เลยทางด้านของ Black Devil ครับ เราขึ้นเกมทางซ้ายจังหวะนี้ครับมาลู ตั้งความยิงไม่ตรงกรอบครับแต่เจาะไม่เข้านะก็พยายามจะ ลองยิงไกลดูครับแต่น่าจะเป็นลูกทัชบอลด้วยครับ หลุนตีเสมอครับจากลูกเตะมุมครับของ Black Devil ครับ เปิดมาโอ้โหนี่ ผู้สาวถูกลูกกิ้งออกมา โอ้แน่นเลยครับ เปลี่ยนตัวเลย โอ้โหนี่โดนบุกหนักครับต้องแก้เกมเลยครับส่งศูนย์หน้านะฮะตัวพักบอลลงไปอย่างจังหวะของเจ้าไก่นะโอ้แก้เกมเลยครับทางด้านของสามชาครับ ต้องบอกว่ายังไม่เป็นที่น่าไว้ใจนะแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ จะพัดกับถูครับเจอลูกยิงพีกับยัดเข้าไปตีเสมอได้ยุ่งเลยครับทางด้านของสามชาต้องรีบแก้เกมเลยครับ อย่างครองบอลได้ครับทางด้านของ Black Devil ครับถือว่ารูปเกมมาดีเลยครับทางขวานี่โล่งเลยครับ เหลียงจี้เข้าหาแต่หนีมาทางขวาเท้าเร่ง โอ้โห พยายามจะเปิดมาที่เสาสองครับไม่มีใครนะ ออกไปครับ ไถบอลโด่งนะ เปิดมาเก็บบอลลงแต่ยาวไป โอ้โหเปิดตรงนี้แรงไปครับ ส่วนคู่ต่อไปนี้เป็นรีสตาร์ทกับบางกอกไกนะครับ มาถึงก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ รีสตาร์ทกับบางกอกไกครับ รีสตาร์ทนี้มาแล้วนะฮะแต่ว่า รอทีมบางกอกไกอยู่นะ นี่จะกำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งทางเลยนะฮะในครึ่งหลังครับ ทางขวาตั้งป้อมลูกนี้เข้าซ้ายยังไม่ยิงขณะนี้แน่เลยครับถ่ายมาทางซ้ายตั้งป้อมบรรจงยิงลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูเลย โอ้โหยังเหนียวหนึบเลยครับ เจ้าไก่ยังไงนะ อ้าวแล้วเสียบอลมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ฮะเกมของ Black Devil ครับโอ้โหหลังจากที่เข้าสนามบุกอยู่ตั้งนานครับ แล้วได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอสำเร็จครับโอ้โหถือว่าแก้เกมมาดีเลยครับ1-1ครับ โอ้ยิงลูกนี้ว่าเข้าสามเหลี่ยมเลยครับสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะ 1-1 ครับ โอ้โหตอนนี้ ถ้าคู่นี้จบด้วยผลเสมอ ทีมที่จะได้ผลประโยชน์ก็คือรีสตาร์ท ครับจะมองแค่แต้มหรือเปล่าครับหรือจะมองถึง3เลยต้องของ Black Devil ครับต้องบอกว่าโมเมนตัมมาเลยครับ รูปเกมในสตาร์ทมาในครึ่งหลังถือว่าดูดีกว่าเลยครับ เกมของสามชาครับแหมไปตั้งรับเยอะเกินไปนะโดนเลยครับ <laughs> บุกยังไม่ขึ้นครับ แล้ว Black Devil ครับ บุกขึ้นมาทางขวาอีกที บนเข้ามาตรงกลางครับตั้งป้อมแล้วยิงฉลับนะออกหลังไปครับ เป็นลูกเตะมุมครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวในทางด้านของสามชา FC นะ โอ้โหนี่ครับต้องเสริมกองหน้าลงไปเลยครับ เตะมุมแบล็คเดวิลประมาณ2-2มาที่แม่ปั๊มบอลกัน อย่างในทุ่มอยู่นะของ Black Devil ครับ คุณตัวเตรียมตัวนะรีสลัดกับบางกอกไกด์นะคู่ต่อไป แทงสั้นๆมา แถวสองตั้งป้อมยิง ไม่ผ่านกองหลัง ปั๊มมันก็อยู่ ตัดได้ครับของ Black Devil Black Devil โอ้โหนี่ครับขึงเกมมาทางซ้ายครับ วางข้ามฟากออกไป จับบอลลงลูกนี้โอ้โหบอลไปโดนแค่นะฮะเป็นลูกแฮนด์บอล นี่ฮะ รูปเกมต้องว่าตอนนี้เป็นท่าของ Black Devil ครับได้บุกเยอะกว่านะฮะ แต่ฟุตบอลนะวัดกันที่การยิงประตูนะ ตามเสียงนกหวีดเลยครับตามผู้ตัดสินเลย หลุดมาตั้งป้อมยิงโอ้โหนี่ต้องปัดทิ้งครับแม่มีศูนย์หน้าไปก่อกวนด้วยครับผู้รักษาประตูที่ต้องปัดทิ้งเลยครับทำลายสมาธิครับ โอ้โห เตะมุมเล่นสั้นมา เข้ามาโดนประกบอยู่สองจะสวนได้หรือเปล่าครับทางด้านของสามชาทางซ้ายหลุดมา เปิดเข้ามาต้องจับจังหวะนี้ สปีดมายังไม่ออกครับ ยังทันอยู่นะ โอ้แล้วปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะของ Black Devil ผู้ต่อไปนี้เตรียมตัวเลยนะฮะ รีสตาร์ทกับบางกอกไกด์ครับ ไม่ใช่ต่อเกมครับ ทางด้านของ Black Devil นี้หมายมันเป็นหมื่นครับมองถึง3แต้มเลยครับวันนี้ถือว่ารูปเกมดีดูดีกว่าเลยครับในครึ่งเวลาหลังครับ มาดูนะฮะประตูจากที่2จะมาเมื่อไหร่ครับหลุดเข้ามาอีซ้ายยิงยังติดบล็อกครับ เอาเป็นลูกทุ่มครับโอ้โหบุกฝ่ายเดียวเลยครับตอนนี้ทางด้านของ Black Devil ครับ ค่อยๆต่อเกมครับเข้ามาตรงกลางนี่ฮะค่อยๆเน้นความชัวร์ครับแล้วยัดเข้ามาตรงกลาง ผมว่าแถว2เก็บมาทางซ้ายตั้งเป้าแล้วยิงลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับ ตัดบอลได้อีกทียิงแล้วตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหได้ยิงบ่อยเลยครับ อยู่ที่จังหวะจบแล้วก็ทางด้านของ Black Devil ครับจะได้ประตูที่2หรือเปล่านะฮะ ส่วนทางด้านของสามชาติตอนนี้ก็ลงไปตั้งรับเลยครับ หาจังหวะสวนอย่างเดียวเลยครับ วนหลบได้สวยครับค่อยๆเคาะทางขวา วนเข้าในมาจ่ายมาทางซ้ายครับตั้งป้อม มีโอกาสพยายามจะยิงปั่นไซนะโอ้โหว่าดูเหลี่ยมไม่ดีนะออกหลังไป เปลี่ยนใช่ไหมฮะ เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนตัวนะฮะ แทงมา ตีมาทางซ้าย จังหวะสุดท้ายโดนผู้เล่นของ Black Devil ออกหลัง ตัดเตะครับของสามชาตินะตอนนี้สกอร์เท่ากันครับ1-1นะผู้ต่อไปนี้ทางด้านของบางกอกไกลนี่มาหรือยังนะฮะ ก็ บางกอกไกลนี่แกเสื้อสีเขียวนะ ยังไม่เห็นนะ ให้พิวัตรโทรตามก่อนนะ ตามเสียงนกหวีดครับเล่นไปตามเสียงนกหวีดเลย ทางซ้ายครับของสามชา สับหลอก โอ้โดนบีบเร็วเลยครับ จะหนียังไง โอ้เกิดตั้งกันใหม่ครับ ถึงไปทางซ้าย โอ้ ยังไงครับลูกนี้ เป็นบอลของ Black Devil ครับ เปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนครับผู้นำ เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนคนที่สี่ เปลี่ยนตัวได้ครึ่งละ5 ครั้งเท่านั้นครับคนที่สี่ครับจะเหลือโควต้าอีกหนึ่งคนนะ รอนกหวีดก่อนครับรอนกหวีดก่อนนะครับ เล่นได้ครับ ยิงไกล ไม่ผ่านกองหลัง มาที่เจ้าไก่ ไก่แทงมา ไหลมาที่ไก่ เปิดเข้ามา ตัดได้ครับ หาจะสวนกลับครับ Black Devil อยู่ที่นักเตะคาร็อก1-2มาไม่ถึง เปิดมายังได้ครับทางด้านของ Black Devil หลุดมาจังหวะนี้แต่ยาวไปต้องเตะทิ้ง ถือว่ากระโดดแก้ไขมาสวยครับ ตรงนี้ลุยต่อครับทางของ Black Devil ครับ เปิดไม่ดีเลยครับ ไก่โอ้โหแต่ลูกดีนะโดนบังครับ คนอินเดียนะบังนะ ขอขึ้นมาทางซ้ายครับของ Black Devil แทงมาตรงกลาง อย่างได้ครับจังหวะนี้จริงโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปครับ แหมโค้งไม่พอนะ คนสุดท้ายนะ เปลี่ยนตัวนะทั้งสองทีม ในช่วง4 นาทีสุดท้าย สกอร์ยัง1-1ครับ
Doesn't matter who you are, look around, we in the stars. Round the world, we party on, we go all night strong until we go. Pump up the volume, feel the bass. Turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay.
ฟรีคิกนะฮะจังหวะนี้ครับที่จะลุ้นประตูของ Black Devil แต่ก็ตอนนี้1-1นะฮะเวลาเหลืออยู่2 นาทีเศษๆครับ มาดูเลยครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while
เวลาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ1 นาทีนะ
doing that to make me jealous
สกอร์ 1-1 ครับ
because he was totally texting me all night last night, and I don't know what to booty call.
ลุยมาจังหวะนี้ครับของสามชาเข้ามาตรงกลางจับหนึ่งจังหวะด้วยขวาล็อกเข้าซ้ายไปขวาอีกที
Do you see her? She's so short, and
โอ้โหขึ้นไปได้ครับขึ้นตั้งกันใหม่ครับ เจ้าเจแทงมาเจ้าไก่มาไม่ถึงเจ้าวุฒิ
Can we go smoke a cigarette? I really need.
พาบอลมาตรงกลางแล้วทางขวานะของ Black Devil โอ้โห เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about living like I'm addicted, hashtag live. I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take another selfie?
สายบอลโดครับเปิดเข้ามา ล็อกลงมา ตรงกลางไม่มีใคร จะสวนกลับครับ Black Devil โอ้จ่ายตรงนี้ครับ จะสวน สามชา เจ้าวุฒิ มาที่ไก่ ไก่แล้วลงมาไก่ดีมาไม่ผ่านมือประตู เตะทิ้งเลยครับโอ้โห บอลมาที่เจ้าไก่เมื่อไหร่ก็ได้รู้เมื่อครับแล้วจับไม่ดีจังหวะนี้โอ้โหเพื่อเสาตูครับต้องออกมาเตะทิ้งเลยครับ ถือว่า อ่านทางบอลดีครับ มาเร็วเลยนะฮะ เป็นลูกทุ่มครับ เปลี่ยนตัวครับ นะครับทุ่มได้นะ ทุ่มไกลมาโอ้รับไม่มีกระชอกกับความยาว เอาไกลลุดมาไกลคนเดียวเปิดไม่ดี ขึ้นเกมทางซ้ายแบ็คเดวิลแบ็คเดวิลเข้าซ้าย โอ้โหโดนแย่ทิ้งออกหลังไปได้ไปลูกเตะมุมครับจะลุ้นประตู แบ็คเดวิลเปิดเข้ามาไม่แม่นนะฮะเพราะว่ารีบไป เดี๋ยวสิงห์ครับก็บอลลูกยาวนะเวลาการแข่งขันครับเชิญก่อนครับทั้งสองทีมนะที่กลางสนามกันครับ เชิญจับไม้จับมือก่อนนะฮะ เชิญตั้งแถวก่อนครับ โอ้โหแล้วเกมในคู่นี้นะกินกันไม่ลงครับแบ่งแต้มกันไปทีมละ1คะแนน ก็ตอนนี้ครับจะมีอยู่10คะแนนเท่ากันนะทั้งสองทีม นี่ครับจบเกมครับจับไม้จับมือครับ มิตรภาพยังคงอยู่นะฮะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นครับเสมอกันไป1-1คนละ1คะแนนมี10คะแนนเท่ากันนะ